ท่านเอ๋ย โรงเรียนบ้านโพนสว่างเรานี้ ช่วยส่งเสริมอยู่หลายอย่าง งานอาชีพก็มุงสร้าง ไก่กบนั้นพร้อมทั้งปลา ช่วยให้หนูได้รู้ว่าผักนานามีประโยชน์ ทั้งอาคารเรียนสวยงามโพด ดูแลไว้ช่วยกัน มาเรียนทุกวันนี้หนูพอใจสุขใจมาก ได้ฝึกคิดออกแบบไว้ ช่วยให้หนูได้รู้หลากหลายท่านเอ๋ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจริยาสังคมนนท์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกขวัญดาสว่าง
พวกเราเรียนอยู่โรงเรียนบ้านโพนสว่างวังเย็น วันนี้หนูจะพาทุกท่านมาชมโรงเรียนบ้านโพนสว่างวังเย็นของพวกหนูกันค่ะ ไปกันเลย
เราขอนำเสนอหลักสูตรของโรงเรียนบ้านโพนสว่างวังเย็น ที่จะสามารถทำให้ทุกคนที่จบจากที่นี่ ได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมปลาย หรือสายอาชีพได้
ซึ่งเป็นหลักสูตรแกนกลางที่ได้มาตรฐานจากประเทศไทยเราค่ะ
อาคารอนุบาลเปิดทำการสอนระดับปฐมวัย มีคุณครูนิชาพัฒน์ศรีทนนาง เป็นครูประจำชั้น ทั้งสวยใจดี มีเด็กๆน่ารัก สถานที่สะอาดปลอดภัย เหมาะแก่การเรียนรู้มาก ว้าว
นี่คืออาคารอำนวยการจะมีห้องพักคุณครูและห้องเรียนป สอง ถึงป หก ห้องเรียนสะอาดน่าเรียนมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือท่านผอ.ศิริลักษณ์สุรอุดร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูหนึ่งฤทัยมณีศรี คุณครูประจำชั้นป สอง
นี่คือห้องป สาม ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูประภัสสรมณีศรีครูประจำชั้นป สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูสมรกองกิจ คุณครูประจำชั้นป สี่ หล่อเข้มมากๆค่ะ คุณครูคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูไกรสอนนามกิ่งเป็นคุณครูประจำชั้นป ห้า สวยและน่ารักมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณครูวิไลวรรณมาแสนจันทร์ คุณครูประจำชั้นป หก สวย สวยและใจดีมากๆค่ะ เพราะว่าคุณครูคนนี้เป็นคุณครูประจำชั้นของพวกหนูเองค่ะ
เอ๊ะ เราลืมชั้นไหนไปบ้างนะ
อ๋อเหลืออีกตั้งสองอาคารแน่
ปะนั้นเราไปกัน
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูสะอาดบุตเต เป็นคุณครูประจำชั้นสอนป หนึ่ง ถ้าได้เอ่ยชื่อเนี่ยถึงกับต้องวิ่งหนีเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูดุมากค่ะ
ถึงคุณครูจะดุแต่คุณครูก็ดุด้วยความน่ารัก นี่คือห้องที่ถ้าถึงเวลาเรียนพวกหนูก็จะรีบวิ่งมาเลยค่ะ
เพราะนี่คือห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครู wuttikrai bamrung คุณครูห้องคอม เป็นคุณครูที่ใจดีมากค่ะ
พอทำให้พวกหนูได้เรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆค่ะ
ส่วนอาคารใหญ่โตหลังนี้เป็นอาคารของพี่มัธยม มีห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคณิตศาสตร์ และห้องภาษาอังกฤษ น่าเรียนมากๆเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เอาวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกลบเศษส่วนนะครับ การบวกลบเศษส่วนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึง
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือคุณครูปรเมศสุจิมงคล คุณครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณครูไทยธนสูตร คุณครูผู้ทรงคุณค่า สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
หากอยากเล่นกีฬาก็มีสนามกีฬาหลากหลายประเภทให้พวกเราได้เล่นกันด้วยนะคะ นอกจากมีอาคารเรียนที่น่าเรียนแล้วยังมีแปลงเกษตร ฟาร์มไข่ไก่ให้พวกเราได้ปลูกกินเองและได้เรียนรู้ด้วยนะคะ พวกเราหวังว่าพี่ๆน้องๆจะมาเรียนที่นี่โรงเรียนดีๆใกล้บ้านกันเยอะๆนะคะ
เอ๊ะ มันก็ใกล้จะถึงเวลาที่ครูผอจะสอนแล้วนี่ ไปไปเรียนภาษาอังกฤษกัน